สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
วันนี้มาขายทุเรียน
ทุเรียน เอาหมอนครับ เอาแบบกรอบนอกนุ่มใน ครับ
เอากรอบนอกนุ่มในบ่จ้า
กรอบนอกนุ่มใน
อ๋อ เดี๋ยวข่อยเลือกให้เด้อ
ครับ ครับ เหลือเชื่อนะครับ อาชีพ YouTube นะครับ เปลี่ยนมาขายทุเรียนแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทุเรียนกำลังเป็นหน้าทุเรียนพอดี
150 เอาจักโล
เอา 10 ขีด
ใส่มาหารายได้พิเศษ
ครับ
วันนี้มาหารายได้พิเศษ
แม่ค้าสวยๆอย่างนี้นะ
ครับ แม่ค้าใหม่นะฮะ หน้าทุเรียน
โลละ 200 เลย
เนี่ยเหรอ
ทดสอบแม่ค้าใหม่หน่อย เอาทุเรียนกรอบนอกนุ่มในครับ
ซื้อแม่ค้าได้ไหมอะ ซื้อแม่ค้าได้ไหมคะ
ได้ ได้ค่ะ
เอาให้ซัวเด้อ เออ แม่ค้าใหม่นะครับ พ่อค้าเก่าเขาเป็นอยู่เด้อ แต่แม่ค้าใหม่สิเป็นบ่
มักน้อยเอาปองสิ มัก
ครับ กรอบนอกนุ่มใน
ใหญ่ๆ ไม่ เล็ก
เน้นๆ น้อยๆ ก็ได้
เฮ้ย เขามีแต่เล็กๆ
เอาเล็กๆ จักสองลูกก็ได้ บ่ต้องเอาใหญ่หลายดอก เอาน้อยๆ ลูกน้อยๆ ลูกใหญ่เพิ่นบ่ค่อยกิน
ๆ
เพิ่นมักแบบลูกน้อยๆ จังซี่นะ เออ แบบนี้นะ ลูกแบบนี้แบบนั้นก็ได้
ผ่านมาสะดุดใจ สะดุดตาแม่ค้าใช่ไหม
ครับ
ก็เลยมาซื้อทุเรียน
วิ่งมา 100 เบรกลากล้อเลย
เอาปอเอแปะเนาะ ค่ะเนาะ
ได้แล้วล่ะบอกเพิ่นว่าไง
เอาลูกตาลนำเด้อครับเด้อ
เอามาลูกตาลนำเด้อจ้ะเด้อ
<laughs> เดี๋ยวใจเย็นเพิ่นว่า
เอาแล้วข้างในบ่ครับ
ครับ กรอบนอกนุ่มใน
สนใจคนเนี้ย
เออ
เอาปอเอแปะ
เอาปอเอแปะ
เอาเปาะแอะแปะ
ไอ้ชัยเหมาหมดรถเลยคันเนี้ย
โอ้ย บ่มีเงินจ่ายหรอกครับ มัดจำซองมัดจำซองไว้ได้บ่
ไอ้ชัย ไม่อยากกินทุเรียนหรอก อยากจีบแม่ค้า
จีบแม่ค้า
โอ้ ถ้าสิเห็นหน้าแม่ค้าจังซี่ เดี๋ยวค่อยแล่นไปเฮ็ดถ่ายคอนเทนต์หม่องอื่นดีกว่า
หมดเลยนะคะ
บ่เป็นหยังติ มันเห็นซุมื้อ
ฮะ
เห็นซุมื้อ
อ๋อเหรอ
ครับ
เป็นข้างยังไง ข้างหลวมๆ บ่
ไม่รู้แหละ เห็นเพิ่นเคาะ เพิ่นก็ว่าปุ๊บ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 พุ้นแหล้ว
เออ ปุ๊บปุ๊บดิ
เออ เดี๋ยวเคาะดูหลายเด้อ เคาะไปเคาะมา เรื่องเขาเจ้าซ้ำเด้อ เคาะบ่เป็น ไปฟาดแฮงๆ ก็บ่ได้เด้อ
เอากระซื้อก็ได้ ครับ ตัวหน่วยนี่ คัน
ครับ
คันพ่อได้กินมักเอาไปแอะแปะนี่
FC ผ่านมานะ
มักน้อยๆ
จิ้มมาให้ผมนะครับ ได้
จิ้มเบิ่งแน่ เออ
โอ้ย ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
จ้า
เออ เจ้าแกะเลย ใส่กล่องรถหยัง
เอาลูกหนึ่งบ่เลยอีก
แกะเลยค่ะ
แกะเลย
ครับ
อันนี้ก็เอาเนาะ
แกะอยู่นี่
อันนี้กรอบนอกนุ่มในบ่ ลูกน้อยป่ะนี่
เราต้องเบิ่งก่อนเด้อ
เอาลูกน้อยๆ อีกจักลูก
แกะเลย แกะว่า
แกะอยู่นี่
เออ แกะว่านอนนี่ล่ะ ถ้าไปเลยมันสิบ่ได้กินง่ายอะนะ น้ำมันก็แพง แกะอยู่ว่านอนนี่ล่ะ
ร้ายจริงๆ แกะอยู่วานอน
โอ้ พ่อค้าปล่อยมุกมาเป็นตาเหมาทุเรียนหมดรถแท้ว่ะ เออ
ครับ ผมนะครับ
เอาเบิ่งจิ้มอีกแน่ เออ พี่เพิ่นได้จิ้มลูกนี่ เพิ่นบ่ได้ให้ไปยกลูกนั่น จิ้ม จิ้ม
ได้ครับ
โอ้ย ได้ตัว
บอกครับ
เออ
เอา
อันนี้
เอา สั่งก่อนเด้อ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ
4 โล 6
4 โล 6 ขีด
4 กิโล 6 ขีด
บ่แม่นโล 10 ขีดบ่
แม่นครับผม
นะครับ
อย่าลืมลูกตาลขายน้ำเด้อ
นะครับ FC เด้อ FC ผ่านไปผ่านมานะฮะเส้นวานอนจะมาถึงปั๊มก่อนจะเข้า แยกที่จะเข้าบ้านวังเยี่ยม
ลูกนี้ ที่เป็นตามากค่ะลูกนี้ลูกอันนี้ซะนี่คือหมอนเนี่ย
นะครับ นะ
ไหนครับ
นี่
หมอนทองแต่ยังไม่สุกครับผม หมอนทอง
โอ้
หมอนนิ่มหนุนได้ไหม
โอ้ย ถ้าหมอถ้าเป็นหมอนทองเขาจะไปร้านทองเมืองก่อนเด้อ
หนุนได้ไหม
ถ้าเพิ่นรับ
หนูซื้อให้พี่รอนหนุนเอาไปหนุนไว้
ให้ใช้หนุน
สรุปแล้วไหนครับนี่ก็หยิบหลายหน่วยแฮะ
อันนี้บะสุก
อ๋อมันสุก
เออบ่แม่นไผเห็นเอาปะไอ้แปะบ่ได้ไหม
นะครับ มันแมนบ่ ก็คือว่าวันศุกร์มื้อนี้พฤหัสแม่
อีกแล้วนะคะ
อะไรนะ
พ่อค้าบอกว่าศุกร์ยังไงเนี่ยวันนี้วันพฤหัส มื้ออื่นจังสิศุกร์
อยากขายทุเรียนอยากขายทุเรียนจ้า
เอ้า โอ้พุ่นน่ะลูกตาลเพิ่นแล้วแล้วเด้อลูกตาลเพิ่นสอให้แล้ว
90 80มีไหมแม่ค้า
มีบ่ค่ะบ่มีค่ะมีโลละ100กับ150
80 90 ว่า
โอ้ยร้อยนึงกับเมาหรอกจ้า
นะครับ นี่ครับทุเรียนนะครับนะชอบมีทั้ง ชะนีไข่หมอนนะครับ
นี่แหละครับ
นั่นละ
เศร้าไป
นะครับนี่ครับแกะแบบสดๆเลยนะครับนี่
นี่ร้อยบ่
ครับ
นะครับทุเรียนใครแกะไม่เป็นก็ต้องดูนี่เลยครับวิธีแกะเห็นไหมครับ
จ้า
นะครับขอให้มีดคมๆนะครับกรีดปั๊บๆเลยนี่แกะบ่อยมาก
ด้วยนะครับ กินได้เลยนะครับ
นะครับ
หมอนที่เป็น
โอ้หุ่นโอ้ยเหลืองอลาม
ไม่เละมาก
เหลืองน่ะแต่แซ่บอ้อให้ซิมได้ไหมยัง
นานี่จะบ่เรืองครับนานี่ครับ
เอาซิมลูกน้อยเนี่ยเอาซ้ำนี่พอเวลาซิมอย่าซิมหลายๆ
โอ้ย เบิ่งเบิ่งให้ซิมให้เบิ่งแหน่นี่
ถ้าซิมหลายๆมันสิอิ่มซิมลูกน้อยๆมันบ่อิ่มยังได้ซื้อใหม่
แม่นติ
อย่าไปซิมหลายๆซิมหลายมันสิอิ่มมันสิบ่ซื้ออีก
ใส่เบิ่งซิมดู
เอาครับนี่นะผู้ซิมครับ นี่ครับของแท้ครับ FC
อือหื
สุกหวานหอมครับนะ
อ
บ่มียอมแมวครับแกะเห็นแกะแบบสดๆนะครับ
นะครับ
นี่ ครับ
แซ่บ แซ่บหลาย
นี่ครับโอ้โหแบบ
3 โล 3 โล
มืออาชีพนะครับ
3 โล 3
นี่ครับถือว่ากรีดนะครับนี่
โลละ100
ก็จะกรีดแบบตรงร่องเลยนะครับ
330 เท่าไหร่ โอ้ยครับขายเหือกแล้วครับนี่ ไม่ได้กินอย่างเลย
ขายเอาแต่ทุนเด้เนี่ยนะ
เอาทุนไปขึ้นกับเจ้าก่อน
<laughs>
ทุนสูงหวดครับ
ครับ เนาะ นี่ครับ
เอาแต่ ไปเบิ่งห้องแล้วนี้
ยังนั่งแกะอยู่นะครับเด้อทุเรียน นะครับ ฝากถึงน้องน้ำมนต์นะฮะน้องน้ำมนต์นะน้องน้ำมนต์ได้กินทุเรียนไหมน้องน้ำมนต์นะฮะนะกำลังจะทุเรียนไป
เอาแอดชัยไปยืนข้างแม่ค้าแล้วสงสัยจะไม่อยาก
โอ้ขอเบอร์ครับขอเบอร์แม่ค้าครับ
ขอเบอร์ไหมคะโอ้โห
รถวิ่งมาขนาดนี้ปกติจะไม่เบรกนะครับคือไปเลยครับถ้าเลยแล้วเลยเลยนะครับต้องเบรกกระทันหัน
แม่ค้ากินคาเปลือกเลยนะคะ
นะฮะ ไม่ได้มองที่แม่ค้านะฮะมองที่ทุเรียน ต้องรีบเบรกเพราะเลยไปมันจะไม่มีแล้ว นะครับ นี่ครับนะ
มีปอกฝั่งนั้น
ไม่หนีพ่ออีแม่ค่ะ
ก็
นี่จะปอกลูกนั้น
ปาด
ถ้าลูก นะมีแต่คนจอดแต่ไม่ซื้อทุเรียนหรอกจอดถาม
โอ้ ลูกนี่จักโลเนี่ยสิบ่6-7 โลมันบ่ 800 กว่าบาท โอ้ ภูนี่ FC ลูกเมื่อกี้ดูภูเขานะเนี่ยใหญ่กว่านี้อีกนะนี่ว่าภูใหญ่นะนุ่นใหญ่กว่า
แต่นั้นลูกตาลคอยบอก
แมน
เอาอีกถุงนึง
เอาก็มาสร้างที่เดียว
แต่เรามากิน ฮะ
บอกท่านนะครับ
บ่ทันเลยค่ะ
บ่ทัน
เอาข่อยบ่ฟ้าวปานนั้นได้ล่ะ เอาบ่ฟ้าแล้ว
ถ้า4 โมงแลงก็ได้ครับ นั่งกินทุเรียนหมดแล้วก็ซื้อทุเรียนเพิ่มต่อบาทนี่
แม่ป้าแตนเรามากินเอาไปอีกถุงนึง
อ๋อเอาไปป้าแตนบ่ ครับทุเรียนเนี่ยนะครับ FC เห็นราคาอย่าตกใจนะเพราะว่าเขาแกะเอาแต่เนื้อมานะเปลือกเขาเอาทิ้งนะฮะถ้าจะเอาเปลือกพร้อมทุเรียนเอาแบบเอาเนื้อพร้อมเปลือกก็มีครับนี่
ส่วนมากน้ำหนักอยู่ที่เปลือกใช่ไหม
ใช่นะครับ เปลือกไม่ได้หนานะ FC นะเปลือกบางๆเองเห็นไหมครับเปลือกเขาบางๆเองนะเปลือก
แบ่งเป็นสองถุงเลยจ้ะ
บางๆ เดี๋ยวนั่นเอาจังขอถึงใบหนึ่งก็ได้
หน่วยใดของพี่ล้อม
นะ
ของพี่ล้อมหน่วยใด
นั่นเด้7 โลเด้
ฮะ ที่เอาลูกเล็กๆเอาลูกละขีดอ่ะ
ลูกเล็กๆบ่ ลูกละขีดก็รอให้มันเกิดใหม่ก่อนปีหน้าเด้อ ให้ลูกละขีด รอปีหน้าจังกิน คิดได้จังไดลูกละขีดว่าหั่น
รู้สึกแม่ค้านี่คือโอ้โหนะ
นี่ครับดูวิธีปอกนะฮะนี่
แซ่บ
คือทุเรียนมัน ถึงจะดูมันปอกง่ายๆแต่เวลาทำจริงๆมันไม่ได้ง่ายนะ นี่ครับนี่คือเขาปอก
มีดบ่คมก็ปอกว่าได้แล้ว
นี่เขาปอกแบบมืออาชีพไป
ผมห่อให้หน่อย
โอ้
มีการปอกทุเรียนนะคะเร็วมาก
เดี๋ยวเบิ่งให้เราก็มัน
นะครับ FC ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมเด้อนะครับเด้อแวะมาอุดหนุนเด้อครับเด้อบ่แพงครับบ่แพงครับถ้ามีเงินเพิ่นขายอยู่ครับเพิ่นบ่แพง นะครับเนาะ ถ้ามีเงินเพิ่นก็ขายครับบ่มีเงินก็บ่ขายนะอย่าว่าทุเรียนแพงครับถ้ามีเงินก็มาโลดนะครับ อุดหนุนซอยกันครับนะครับหอมๆเอาเฮาสิเกะกะร้านเพิ่นเด้อนี่นะครับเพิ่นก็เลือกทุเรียนครับ นะก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับช่วยชมคลิปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาอีกนะครับฝากด้วยครับผลิตภัณฑ์ TP Skin นะครับสั่งได้ในนามภูผาชัยชาแนลหรือถ้าไปที่ LINE @TP Skin Official ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ